สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับกับทริปเที่ยว Channel พบกับผมนะครับนายคิว วันนี้เราอยู่กันที่ The Street รัชดานะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ที่ The Street นะครับเขามีงานนะครับผมยังไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่าว่าเขามีงานอะไร สำหรับงานนี้นะครับที่ The Street นะครับชื่อว่างาน Green Vintage Pop Up นะครับ จัดตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมนะครับถึงวันที่ 2 มิถุนายนนะครับปี 2529 นะครับ โดยงานนะครับจะมี เริ่มตั้งแต่เวลา 3 โมงเย็นนะครับจนถึงตี 1เลยนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆรัชดาหรืออยากจะมาเที่ยวนะครับ สามารถมาเที่ยวได้นะครับที่ The Street รัชดานะครับ ภายในงานนะครับก็จะมีเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ มาไว้ขายให้ตลอดสองข้างทางนะครับ อย่างด้านนี้ก็จะเป็น รองเท้านะครับ ตอนนี้ที่ด้านหน้าของผมเหมือนจะมีวงดนตรีเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงกันดีกว่า ตอนนี้ มีเสียงดนตรีอยู่นะครับมุมนี้จะเป็นมุมดนตรีแล้วก็ มีที่สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ให้ใครที่มา มีร้านขายเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร นั่ง เก้าอี้ฟังดนตรีอย่างสบายใจนะครับเนาะ เพลงก็เพราะนะครับ เดี๋ยวพยายามจะเดินไปหาที่จุดอื่นกันดีกว่า โซนด้านนี้ก็จะเป็นของกินนะครับ แต่เหมือนรู้สึกว่าผมจะมาดึกไปนิดนึง ของกินเริ่มหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับสำหรับที่ผมมาเนาะ งานมีไปถึงวันที่ 2 นะครับ ถ้าใครสนใจมาเดินก็ยังมาเดินได้อยู่นะครับ มีกล้องโบราณด้วย มีรถเด็กเล่น ด้านนี้เป็นเคสนะครับ เคสโทรศัพท์ อันนี้น้ำหอม ข้าวของเครื่องใช้เยอะเลย มีตุ๊กตา มี อันนี้มีนักฟุตบอลด้วยนะครับ หลายทีมเลย อันนี้ตัวเท่าไหร่อะครับผม ตัวละ200ทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
พร้อมกล่องอันนี้พร้อมกล่อง
พร้อมกล่องเลยนะครับ
ถ้าไม่มีกล่อง100 เดียว
ไม่มีกล่อง100เดียวนะครับ พวงกุญแจนี้เท่าไหร่ครับ
50 บาท
50 บาทเองด้วย
เหล็กครับ
ครับผม
อยู่ถึงวันอาทิตย์ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้เป็นฟู้ดทรัคนะครับ เป็นรถขายอาหาร บริเวณงานก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ เป็นลานจอดรถของ The Street นะครับ ก็จัดโซนให้ ขายของกันได้อย่าง ลงตัว อันนี้เป็นเหมือนงานเครื่องหนังนะครับ
สายลมบอกพัดโชยมา ย้ำเตือนหัวใจให้ผ่อนคลาย เหมือนกับฉันที่รู้สึก เธอ
ตรงนี้มีมุมเล็กๆให้สำหรับถ่ายรูปด้วยนะครับ ใครรักจะถ่ายรูป มาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมชอบตรงกองไฟนะ น่ารักดี มันเป็นเหมือนกองไฟแหละ แต่มันไม่น่าใช่ไฟจริงนะครับ แต่น่ารักดี น่ารักดี
สวย อยู่ในใจฉัน อยู่ในนั้น ไม่ต้องไปไหน
สำหรับโซนใครมีเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็มาดู ที่พักน้องหมาน้องแมวได้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินวนกลับมาที่หน้าเวทีแล้วนะครับ ยังคงมีเพลงบรรเลงพร้อมกับที่นั่งรับประทานอาหาร อยู่ ใครหิวก็ซื้ออาหารมารับประทานตรงนี้ได้นะครับ อาหารมีขายอยู่ อันนี้เป็น มีเนื้อด้วย สำหรับงานนี้ยังมีไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ วันที่ผมถ่ายนี้เป็นวันศุกร์ คืนวันศุกร์นี้เลย อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมของ ตลาดนัดชั่วคราวที่นี่หน้า The Street นะครับ งานมีที่ไม่มากนะครับ เป็นแค่ที่จอดรถ แต่ก็มีอะไรให้น่าดูน่าเดินเยอะมาก มีโอกาสต้องมาเลยล่ะครับ